ครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแทนดินด่วนเมืองอุดรครับ ถมที่ครับบ้านเหล่าจากที่เคย มาสำรวจหน้างานไว้2 ไร่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำ ถมลงน้ำ จักสิเป็นยังไงดอกจักสิได้หรือสิขาดทุน เนาะเบิ่งบัดมันแล้วนี่แหละจังสิรู้ ครับ โอ้ซีรีส์ขนาดมันงามแต่วิกเตอร์เสียปั้นครับบ้านเหล่า โอ้ยบางคุณเพิ่น ดูครับ โอ้ดีอย่างเงี้ยรถใหญ่เครื่องมันนิ่มกำลังมันได้ ฮอดกับบอเร่งเนาะรถเขา ฟังเสียงพี่น้องมั้งโอ้ย นิ่มดีครับ นี่ ครับ นี่รถสวยเมืองอุดร โอ้รถใหม่ โอ้รถใหม่มันดีอย่างเงี้ยแหละครับ บ่มีเกิดมีกาด บ่คือบักลงหน่อยข่อย เนี่ย มาขั้นปั้น ไปเร่งซอยกันมันเร็วมือเนี่ย เท่ขนาด งามอย่างนี้รถเพิ่น แน่นอนขนาดพี่น้องเอ้ย ครับทางนู้นมาครับ พ่อใหญ่แหละ พ่อใหญ่แหละ ขาสิ่งยังอุดร เบิ่งรถ อายุ70ครับ คันบ่ก้าวขาลงรถมาบ่รู้เอ้ยนี่ว่าเป็นรุ่นพ่อใหญ่ ใครเห็นก็ว่าวัยรุ่น ขับรถ ครับ ดี ครับมีมารยาทต้องผู้เฒ่า สวรรค์ที่ดีขั้นนี้เด้อ พี่น้องเอ้ยมีเงินก่อนเถอะ ลูกค้าอีกจัดจะพ่วง แต่ตอนนี้เอาพ่วงซาเล้งไปก่อน ครับ270ครับ อีซูซุเดก้า อายุอานามไม่ใช่น้อยๆนะ อายุรถประมาณ20 ปีบวกอายุคนขับก็พอดีครับ80โอ้อยู่มา80เพิ่นว่า95 90กว่ามันเด้อเบิ่งรถ เบิ่งฟ้าแล้วรถมัน ฝีมือครับถอยตรงเป๊ะ เอ้า บ้าว่ายานบ่คัก แมคโครบ่บีบแต่ก็บ่เซาถอย <laughs> รับตั๋วครับ เพื่อใช้ในการ เป็นเอกสารยืนยันว่าวิ่งกี่เที่ยว จะได้ไปขึ้นเงินน้ำเถ่าแก่ผม จะได้ไปขึ้นเงินกับบริษัท จากเที่ยวแล้วพอไงได้พอหาเที่ยวไปมือเนี่ย ข้าหนามาหดไปว่ารถไถ อ่ะจะจบคลิปจะได้เอารถไถไปแต่งทางไปไถรถแลนเพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตวนผู้แลน ตั้งแต่สมรถใหม่ๆเนี่ยหมอน้ำต่ำๆอินเตอร์ต่ำๆเนี่ย โหดไปนึกว่ารถไถ ครับที่แปลงนี้บู๊น้ำนะพุดขึ้นมากแล้ว พี่น้องเอ้ยสมลงน้ำผู้ใดดีมันจะขวางทีได้ครับ ลักษณะงานแบบนี้ แน่นดีให้กว่ายัง ครับ สำหรับวันนี้ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับให้ชมกันเป็นตอนๆไป เดี๋ยวจบงาน ตอนแล้วเสร็จเก็บระดับเก็บชมเดี๋ยว คาดว่ามือแรกนี่แหละครับเก็บระดับเก็บชมกระชิดเดี๋ยวถ่ายคลิปลงให้เบิ่งอีกรอบ สนใจถมที่ครับเขตอุดรธานีหรือใกล้เคียงหนองคาย งานจ้างแมคโครรถไถ แมคโครเล็กกลางใหญ่ครับ รุ่นน้อยกับรุ่นคูโบต้าครับคูโบต้า5 ตัน คูโบต้า5 ตันทำงานได้ งานเล็กๆปรับพื้นที่ในที่ในสวนในไร่ขุดร่องน้ำวางท่อ ปรับพื้นที่เฮ็ด บ้านจัดสรรเฮ็ดทุกอย่างครับ ถ้าจะรุ่นกลางมาหน่อยก็ SK 140 140ครับ รถใหม่เร็วแรงรถเพิ่งได้ 2,000 ชั่วโมง พร้อมใช้งานครับ โทรติดต่อกิ่งเดียว โอเค ราคาได้กัน ราคาตกลง ไกลๆไปได้เบิดครับ อยู่ที่ราคา ผู้จ้างถืกใจ ผู้รับเหมารับได้ก็ไปได้ครับ เขตอุดร หนองบัว ขอนแก่น สกล หนองคาย เอาง่ายๆ ใกล้เคียงอุดรครับ ใกล้ๆ เดี๋ยวไปพิจารณาให้ อยากจ้างรถจ้างหยังติดต่อได้เลยครับ 088-536-9266 ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งพร้อมครับ ยามผมอัพคลิปใหม่ๆลง สิบ่ได้พลาด สิได้นำมาเบิ่งได้ตลอด รับประกันว่าคลิปผมมีแนวแปลกๆให้เบิ่ง มีแนวดีๆเด็ดๆให้เบิ่งครับผม คันบ่ดีบ่เด็ดบ่แปลกผมบ่เอาลง <laughs> ขอบคุณครับ